เดี๋ยวเราลองมารีวิวดูนะครับ จี พี เอส ทรง iPhone ขนาด ห้า นิ้ว จากรูปลักษณ์นะฮะแบนๆ ดูด้านข้างนะครับ ด้าน ด้าน ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ด้านหลังฮะ ด้านหนึ่ง ดูความบางของมันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องดู หน้าตาของเมนู เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละเมนูกัน นะ เริ่มจากเมนูที่สองจะมีบลูทูธนะฮะ เครื่องรุ่นนี้ แล้วก็มีช่องต่อ เอ วี in นะฮะ เล่นเพลง เล่นวิดีโอ อีบุ๊ก ไฟล์รูปภาพ เล่นไฟล์แฟลช เครื่องมือฮะ มีโน้ต short note มีเครื่องคิดเลข มีปฏิทินครับ รับ เอฟ เอ็ม ไม่ได้หมายความว่ารับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ข้อมูลระบบ นะ เรามาดูว่ามันเป็นยังไง ข้อมูล เห็นไหมครับ เป็น Surf Atlas สี่ อันนี้ถ่ายอยู่ในบ้านนะครับ จะสังเกตว่า รับสัญญาณดาวเทียมได้แล้วครับ เร็วมาก เดี๋ยวเราลองมาเปิด ตัวโปรแกรมแผนที่ดูว่า เป็นไงบ้าง ครับ เข้ามาดูครับ ตัวแผนที่จะสังเกตว่าคลิกปุ๊บเนี่ยแทบ จะเปลี่ยนได้เลยฮะ ผมจะไม่สาธิตการใช้นะฮะ เนี่ยครับ มันรับได้แล้ว โอเคครับ เรามาดูเมนูต่อไป ก็จะมีเกมให้เล่น นะ รายละเอียดคงคง คงไม่เจาะลึกเข้าไปนะครับ ขอแค่นี้